หลายคนอาจจะเคยตั้งคำถามในใจกับตัวเองว่า บัญชีถูกอายัดจะมีวิธีการแก้ไขอย่างไร ถูกหลอกเงินเป็นล้านมีหน่วยงานไหนจะช่วยได้บ้าง หรือแม้แต่เวลาที่ไปธนาคาร ร้านทอง ร้านแลกเปลี่ยนเงิน หรือธุรกิจต่างๆ มักจะขอบัตรประชาชนเราอยู่เสมอ เขาขอบัตรประชาชนตัวจริงไปทำอะไรกัน มีกฎหมายอะไรรองรับหรือไม่ วันนี้มาไขข้อข้องใจกับช่องผอ.ตึงที่พึ่งกฎหมายฟอกเงิน มีรายละเอียดในการทำช่องอย่างไร โปรดติดตาม
พอตื่นที่พึ่งประชาชนมาก็บอกสักคนจะไม่ทนเรื่องฟอกเงินเชิญทุกท่านครับเชิญฟังให้เพลินเพลินและรู้ทัน พออตึงที่พึ่งประชาชนมาขอบอกสักคนจะไม่ทนเรื่องฟอกเงินเชิญทุกท่านครับเชิญฟังให้เพลินเพลินและรู้ทัน
ครับ สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้เปิด EP หนึ่ง มาทำความรู้จักกันก่อน สำหรับผู้ทำช่องนะครับ สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี รัฐประศาสนศาสตร์บัณฑิต ระดับปริญญาตรีนิติศาสตร์บัณฑิต ปริญญาโทนิติศาสตร์มหาบัณฑิต และเนติบัณฑิตสมัยที่ หกสิบสอง เคยเป็นพนักงานสอบสวนมา สิบห้า ปี เป็นหัวหน้าสถานีตำรวจมา สาม แห่ง นอกจากนี้ยังเป็นหัวหน้าชุดสืบสวน ทำการสืบสวนคดีต่างๆ หัวหน้าชุดปราบปรามยาเสพติด รวมระยะเวลา ห้า ปี นอกจากนั้นยังเป็นหัวหน้าชุดป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมมา หนึ่ง ปี นอกจากสายงานการปฏิบัติแล้ว ยังเป็นครูสอนสอบสวน ครูสอนสืบสวนให้แก่ข้าราชการตำรวจในพื้นที่ที่รับผิดชอบด้วย ต่อมาได้โอนย้ายมาเป็นข้าราชการพลเรือน โดยปฏิบัติหน้าที่อยู่ในส่วนตรวจสอบและคดี ทำหน้าที่ในการตรวจสอบเกี่ยวกับสำนวนการปฏิบัติตามกฎหมายของผู้มีหน้าที่แรงงานก็คือผู้ประกอบธุรกิจ ที่อยู่ในการกำกับ ยี่สิบสอง กลุ่มธุรกิจ ว่ามีการปฏิบัติตามกฎหมายมากน้อยเพียงใด นอกจากนี้นะครับ ผู้บังคับบัญชายังให้โอกาสได้มาปฏิบัติหน้าที่เป็นผู้อำนวยการส่วนกำกับและตรวจสอบหนึ่ง ดูแลธนาคารและสถาบันการเงินต่างๆ ต่อมาได้เปลี่ยนเป็นผู้อำนวยการส่วนกำกับและตรวจสอบสอง ดูแลกลุ่มธุรกิจสินเชื่อ ธุรกิจโอนเงินระหว่างประเทศ ธุรกิจแลกเปลี่ยนเงินตราทั้งประเภทนิติบุคคลและบุคคลธรรมดา ต่อมาเปลี่ยนเป็นผู้อำนวยการส่วนกำกับและตรวจสอบ ห้า ดูแลธุรกิจเกี่ยวกับค้าของเก่าประเภทรถยนต์ใช้แล้ว และต่อมาอีกครั้งหนึ่ง ส่วนกำกับและตรวจสอบ ห้า ได้เปลี่ยนธุรกิจไปดูธุรกิจประเภทแลกเปลี่ยนเงิน โอนเงินระหว่างประเทศ และสินเชื่อส่วนบุคคลอีกครั้ง ทำให้ผมปฏิบัติหน้าที่ในส่วนธุรกิจทั้งสามส่วนนี้ มารวมเป็นเวลาประมาณ เจ็ด ปีนะครับ แนวทางในการทำช่อง เรามีวิธีการที่จะนำเสนอกฎหมายฟอกเงิน โดยเราจะเน้นในเรื่องที่กำลังเป็นเทรนด์ กำลังเป็นข่าว กำลังอยู่ในความสนใจ ข่าวไม่ว่าจะปรากฏทางสื่อทีวีหรือสื่อออนไลน์ใดๆ โดยเราจะใช้วิธีการชี้ประเด็นข้อกฎหมาย ยกตัวอย่างสถานการณ์จริงจากการที่เราออกไปตรวจ และได้พบว่ามีเหตุการณ์อะไรที่น่าสนใจ ที่ทุกท่านจะต้องได้รับทราบหรือนำไปเปรียบเทียบกับชีวิตการทำธุรกิจของท่าน นอกจากนั้นเรายังจะพูดคุยในประเด็นที่เน้นการนำไปใช้ประโยชน์ให้ได้ผลจริง บางครั้งบางช่วงเวลาอาจจะมีคำคม มีคติในการทำงาน นอกจากนั้นเราอาจจะนำเสนอเทคนิคลับเฉพาะคนวงใน คนที่มีประสบการณ์เท่านั้นที่จะรู้เคล็ดลับดีๆ เกี่ยวกับกฎหมายฟอกเงิน ไม่ว่าจะทำให้ถูกต้องตามกฎหมายหรือไว้ป้องกันตนก็ตาม นอกจากนี้เรายังมีแนวทางในการแก้ไขข้อขัดข้องกฎหมายบางประการที่จะนำเสนอให้แก่ท่านด้วย กลุ่มเป้าหมายของเรา เราเน้นที่ผู้มีหน้าที่รายงานซึ่งเป็นผู้ประกอบการธุรกิจ ยี่สิบสอง กลุ่มธุรกิจที่อยู่ในความรับผิดชอบ ประชาชนซึ่งอาจจะอยู่ในฐานะผู้เสียหายหรือผู้ถูกกล่าวหา ในประเด็นของประชาชนนั้น ท่านอาจจะมีส่วนในเรื่องต่างๆหลายประการนะครับ อาจจะอยู่ในฐานะ ผู้ที่ถูกนำบัญชีไปเป็นบัญชีม้า ผู้ที่ได้รับความเสียหายจากการกระทำความผิดฐานฟอกเงินหรือความผิดมูลฐานต่างๆนะครับ นอกจากประชาชนผู้ประกอบธุรกิจแล้ว เจ้าหน้าที่ของรัฐก็เป็นกลุ่มเป้าหมายกลุ่มหนึ่งที่เราจะต้องเผยแพร่ความรู้เพื่อบูรณาการในการปฏิบัติงานร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ เจ้าหน้าที่ปปช ปปส ปปท หรือแม้แต่ ดี เอส ไอ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าช่องของเราคงจะเป็นประโยชน์กับทุกท่าน แรงบันดาลใจในการทำช่อง เนื่องมาจากจากการที่เราออกไปตรวจการปฏิบัติงานตามกฎหมายนั้น เราพบว่า ผู้มีหน้าที่รายงานหรือประชาชนหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐบางส่วน ยังขาดโอกาสที่จะรับรู้ข้อมูลข่าวสาร ซึ่งเป็นข้อมูลวงใน คำอธิบายข้อกฎหมายที่ชัดเจนถูกต้อง หรือในกรณีที่อยู่ต่างจังหวัด ท่านอาจจะขาดโอกาสในการเข้ามาฝึกอบรม ซึ่งมักจะจัดในกรุงเทพมหานคร สื่อกลางตรงนี้ผมมีเจตนารมณ์ ทำเพื่อประโยชน์ของ สาธารณะ มีเจตนาที่จะเผยแพร่ความรู้ให้ประชาชนทั่วไป ข้าราชการและผู้ที่เกี่ยวข้องได้รับรู้รับทราบ เพื่อเป็นผลดี เกี่ยวกับ การรักษากฎหมายฟอกเงินและกฎหมายก่อการร้าย เป็นภาพรวมของประเทศชาติต่อไป ขอขอบคุณทุกท่าน ที่ ให้ความสนใจนะครับ ถ้าท่านเห็นว่าช่องนี้ดี ท่านก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ นะครับ หรือว่า Subscribe กดติดตาม ต่อๆไป ซึ่งในตอนต่อไป ตอนที่สองนั้น อี พี สอง นั้น เราจะมาทำความรู้จักกับสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินก่อน หลายๆ ครั้งเราจะเห็นว่าผู้ก่อการร้าย มักจะอ้างว่า เป็นเจ้าหน้าที่ของสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินจากภาคนู้นภาคนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้ ขอเรียนไว้เบื้องต้นว่าสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินมีที่เดียวเท่านั้นคือที่กรุงเทพมหานคร นะครับ แล้วถ้าหากท่านสนใจโปรดติดตามใน อี พี สอง ต่อไป
อ๋อเตอ ที่พึ่งประชาชน มาขอบอกสักคน ฉันไม่ทนเรื่องฟอกเงิน เชิญทุกท่านครับเชิญ ฟังให้เพลินเพลินและรู้ทัน ฟอกเงินมันร้ายทำลายคนทุกวัน เพียงเธอและฉันร่วมมือกัน สร้างสวรรค์สังคมที่ดีงาม รู้ว่าเธอทุกข์ฉันช่วยเธอได้ ขอเพียงเปิดใจรับฟังฉันบ้างหวังดี หวังดี ที่ตรงนี้ฉันยังคอย มาฟังกันบ่อยๆ แล้วจะคอยเป็นกำลังใจ พออเตือนที่พึ่งประชาชน มาขอบอกสักคน ฉันไม่ทนเรื่องฟอกเงิน เชิญทุกท่านครับเชิญฟังให้เพลินเพลินและรู้ทัน ฟอกเงินมันร้ายทำลายคนทุกวัน เพียงเธอและฉันร่วมมือกัน สร้างสวรรค์สังคมที่ดีงาม รู้ว่าเธอทุกข์ฉันช่วยเธอได้ ขอเพียงเปิดใจรับฟังฉันบ้างหวังดี หวังดี ที่ตรงนี้ฉันยังคอย มาฟังกันบ่อยๆ แล้วจะคอยเป็นกำลังใจ ที่ตรงนี้ฉันยังคอย มาฟังกันบ่อยๆ บ่อยแล้วจะคอยเป็นกำลังใจ ที่ตรงนี้ก็เธอและรู้ทันฟอกเงินร้ายทำลายคนทุกวันเพียงเธอและฉันร่วมมือกัน สร้างสวรรค์สังคมที่ดีงาม รู้ว่าเธอทุกข์ฉันช่วยเธอได้ ขอเพียงเปิดใจรับฟังฉันบ้างหวังดี หวังดี ที่ตรงนี้ฉันยังคอย มาฟังกันบ่อยๆ แล้วจะคอยเป็นกำลังใจ